ทางลัด 7 ข้อที่จะทำให้คุณก้าวสู่อิสรภาพทางการเงิน ข้อ 1 ครับ นิสัยสำคัญกว่าจำนวน คุณจะต้องฝึกในการออมเงิน บริหารจัดการเงิน เวลามีรายได้เข้ามาเนี่ยก็ต้องแบ่งเงินเป็นสัดส่วน เช่น แบ่งเอาไว้ใช้จ่าย แบ่งเอาไว้ในเรื่องของการลงทุน แบ่งเอาไว้ศึกษา แบ่งทำบุญ แบ่งเป็นกระปุกอิสรภาพ เป็นต้น เพราะฉะนั้นอย่ามาอ้างว่าเงินของคุณเนี่ยมันมีปริมาณน้อย เราไม่ต้องออมก็ได้ ไม่ต้องบริหารจัดการหรอก เพราะว่าทุกวันนี้ก็ไม่พอกินอยู่แล้ว สิ่งสำคัญเนี่ยในการฝึกนิสัยสำคัญกว่าจำนวน เป็นหลักการของ T. Harv Eker ครับ เจ้าของหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้าน เขาบอกว่าการที่เราออมเงินหรือจัดการเงินเนี่ยมันเป็นเพียงแค่นิสัยทางการเงิน ไม่เกี่ยวกับจำนวนเงิน ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่สามารถรักษาเงินจำนวนที่คุณมีอยู่ได้ คุณไม่มีวันเติบโตมากกว่านี้หรอกครับ ข้อ 2 ลงทุนกับตัวเอง เช่น เข้าคอร์สเรียน เข้าสัมมนา อ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ เป็นต้น และลงทุนในแง่ธุรกิจ เช่น ซื้อสินทรัพย์เข้ามาเพิ่ม ลงทุนเทรด หรือว่าลงทุนอสังหา เป็นต้น หลักการสำคัญของความมั่งคั่งก็คือทำให้เงินของคุณเนี่ยไม่ได้อยู่ที่เดิม แต่ว่าไปข้างหน้า นั่นก็คือการเติบโต การลงทุนจะช่วยให้คุณเติบโตได้มากขึ้น ข้อ 3 มีความคิด ความเชื่อ ทัศนคติที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน หรือจะเรียกว่าพิมพ์เขียวทางการเงินก็ได้ครับ เพราะว่าอุณหภูมิความมั่งคั่งของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน บางคนเนี่ยพยายามให้ตัวเองมีรายได้มากเกินที่ตัวเองอยากได้ แต่มันก็ไม่เคยถึงครับ เพราะว่าอุณหภูมิของคนเนี่ยมันไม่เท่ากันจริงๆ คุณจะต้องเปลี่ยนกล่องความเชื่อของคุณภายในซะก่อน จึงจะสามารถไปสู่อิสรภาพทางการเงินได้ครับ ข้อ 4 โรเบิร์ต คิโยซากิ พ่อรวยสอนลูกบอกว่า ถ้าคุณอยากมั่งคั่งมีอิสรภาพทางการเงินและร่ำรวย คุณจะต้องเรียนรู้ด้านการเงิน เรียนรู้คำว่ารายได้ ทรัพย์สิน หนี้สิน เป็นต้น ข้อ 5 ไม่ควรมีไข่ใบเดียวในตะกร้า เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณควรจะขยายธุรกิจของคุณ ขยายแฟรนไชส์ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณกำลังขายออนไลน์ การที่คุณหาลูกทีมเพิ่ม นั่นก็คือแฟรนไชส์ครับ หรือบางครั้งเนี่ยคุณมีสาขาที่ A คุณอาจจะขยายเป็น B ก็ได้ บางคนบอกแต่ฉันเนี่ยไม่ได้มีเงินทุนทางธุรกิจ ฉันจะขยายสาขาได้อย่างไร ก็ขยายช่องทางของคุณก็ได้ครับ เช่น คุณเคยขายของใน TikTok คุณก็อาจจะขายของเพิ่มใน Facebook เป็นต้น ข้อ 6 ฝึกทักษะสำคัญที่คนสำเร็จทั่วโลกแนะนำให้คุณทำ เช่น การตลาด การขาย การพูด การเจรจาต่อรอง เป็นต้น ข้อ 7 เรียนรู้ภาษี งบการเงิน การทำรายรับ รายจ่าย สิ่งนี้สำคัญมากๆสำหรับผู้ประกอบการ ถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถที่จะทำเองได้ทั้งหมด ก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงิน เช่น บัญชี ภาษี เป็นต้น และสิ่งสำคัญควรจะเพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย อะไรไม่จำเป็นให้ตัดทิ้งไป สิ่งสำคัญก็คือ คุณจะใช้เงินเหมือนกับคนถังแตกในขณะที่คุณเนี่ยเป็นมหาเศรษฐี คนส่วนมากเนี่ยพอมีเงินเยอะก็ใช้จ่ายจนหมด แต่คนส่วนน้อยครับที่รู้เคล็ดลับนี้ เศรษฐีส่วนใหญ่ในอเมริกาเนี่ยเขาใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายและธรรมดามาก เขายังคงประหยัดอดออม แล้วก็ใช้เงินอย่างสำนึกรู้คุณครับ เพราะฉะนั้นทุกบาททุกสตางค์มีคุณค่า ไม่ใช่ว่าหามาได้เยอะก็จ่ายเยอะออกไป เพราะฉะนั้นจะต้องบริหารจัดการด้วยนะครับ โอปป้าอีสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ